สิ่งที่ตามมาจากหมูแพงแบบนี้มันมีปัญหาเรื่องของหมู
ค่ะ
อืม
เถื่อนด้วยนะคะเรื่องนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องมีการไปสกัดกั้นไม่ให้เข้ามาเหมือนกันล่าสุดตำรวจปทส.ค่ะไปพร้อมกับกรมปศุสัตว์นะคะเข้าตรวจสอบโรงชำแหละหมูแห่งหนึ่งในเขตบางซื่อหลังได้รับร้องเรียนว่ามีการลักลอบนำเนื้อและชิ้นส่วนโดยไม่ทราบแหล่งที่มาคือเสี่ยงต่อการปนเปื้อนเชื้อโรคแถมส่งกลิ่นเหม็นด้วย
อืมๆๆ โอ้
พอเข้าไปเห็นในโรงชำแหละนี่พังงะเลยนะเพราะว่ามีซากหมูถูกวางกองกับพื้นโดยไม่ได้ใส่ภาชนะค่ะ
โอ้โฮ
นะเนี่ยแล้วก็ต้องขนใส่กระบะแบบนี้ตรวจสอบพบซากหมู
ค่ะ
7,500 กิโลกรัมมีเอกสารถูกต้อง 5,700 กิโลกรัมส่วนอีก 1,800 กิโลกรัมไม่ทราบแหล่งที่มาค่ะ เนี่ยวางกระจายแบบนี้ดูแบบไม่สะอาดเลยอะค่ะ
อืม ครับ
ก็เลยต้องแจ้งข้อหากับนายธนพลอายุ 41 ปีนะคะซึ่งอ้างตัวว่าเป็นเจ้าของโรงชำแหละแล้วก็ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีค่ะ
คือเป็นลักษณะของการเลี้ยงที่ไม่ถูกสุขอนามัยยังไม่พอการชำแหละเองก็เรียกว่าสกปรกเนาะนะแล้วก็เนี่ยฮะทางทีมงานมีเขียนไว้ในโน้ตด้วยนะบอกว่าหมูเถื่อนทะลักแถมกักอนามัย
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วมันเป็นเรื่องของ
เรื่องอนามัยเรากักไม่ได้นะคะ
อาหารการกินเนี่ยนะฮะเราอย่าไปต่อรองนะครับเรายอมไม่ได้นะฮะต้องเรื่องของสุขอนามัย
ท้องร่วงอะไรขึ้นมามันไม่คุ้มอะค่ะนะคะแล้วช่วงนี้
ใช่ไง นะฮะ
ค่ะ
อากาศร้อนๆแบบนี้ด้วยอะเนาะค่ะ
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ